โหพี่โอเคจะตามทันแล้วเนี่ย พี่จะตามผมทันแล้วเนี่ย
Double
พี่บอลยาวเขียน
Fire in the hole!
เต็มเลยกูขอเป็นคนนี้
Double kill. Headshot.
จะโหดตรงไหนเนี่ยโอริโอ
Chain killer.
พี่โอเคเนี่ย โหดสุดๆไปเลยอย่างกับพวกมันเป็นไก่นะ เฮดช็อตอย่างเดียว โอ้ยมาโคแล้ววะมันตึมตึมตึมเลยนี่หัวแตก มาถึงฐานกูเลยอ่ะนี่
Double kill. Triple kill.
โอ้ตกใจหมด เอา27ได้เหรอเนี่ยตายแล้ว เข้า27 109สับไม่ออกแล้วปวดนิ้ว
Double kill. Triple kill.
โอ้พี่โอทำทันแล้วอะ พี่โอเคตามทันแล้ว33แล้ว
Double kill.
ใครยิงกูวะอ๋อ
Triple kill.
ใครเข้ามาวะ
Double kill. Triple kill.
ทีเดียว3ตัวพี่ headshot 3ตัวเลย เช่นนี้มันทำเป็นโหดโหด
Headshot. Double kill. Helmet protection. Blue team win.
49ตาย18ได้500ได้ EXP 530 1,700โอ้โห จ้า